สสารที่เคยประกอบกันเป็นดาวนั้นได้ถูกอัดตัวด้วยแรงดึงดูดของตนเองจนเหลือเป็นเพียงมวลหนาแน่นที่มีขนาดเล็กยิ่งกว่านิวเคลียสของอะตอมเดียวซึ่งเรียกว่าภาวะเอกฐานหลุมดำแบ่งได้เป็น4ประเภทคือหลุมดำมวลลอยวดยิ่งเป็นหลุมดำในใจกลางของดาราจักร หลุมดำขนาดกลางหลุมดำจากดาวฤกษ์ซึ่งเกิดจากการแตกดับของดาวฤกษ์และหลุมดำจิ๋วหรือหลุมดำเชิงควอนตัมซึ่งเกิดขึ้นในยุคเริ่มแรกของเอกภพแม้ว่าจะไม่สามารถมองเห็นภายในหลุมดำได้แต่ตัวมันก็แสดงการมีอยู่ผ่านการมีผลกระทบกับวัตถุที่อยู่ในวงโคจรภายนอกขอบฟ้าเหตุการณ์ ตัวอย่างเช่นหลุมดำอาจจะถูกสังเกตเห็นได้โดยการติดตามกลุ่มดาวที่โคจรอยู่ภายในศูนย์กลางหลุมดำหรืออาจมีการสังเกตก๊าซจากดาวข้างเคียงที่ถูกดึงดูดเข้าสู่หลุมดำก๊าซจะม้วนตัวเข้าสู่ภายในและจะร้อนขึ้นถึงอุณหภูมิสูงๆและปลดปล่อยรังสีขนาดใหญ่ที่สามารถตรวจจับได้จากกล้องโทรทัศน์ที่โคจรอยู่รอบโลกการสำรวจให้ผลในทางวิทยาศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าหลุมดำนั้นมีอยู่จริงในเอกภพแนวคิดของ